นะฮะเราไปดูในเรื่องของอย.กันหน่อยดีกว่า จริงๆเนี่ยเราอ่านข่าวไปตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะฮะก็บอกว่าวันสำคัญเลยก็คือว่า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งเนี่ยก็จะมีงานสำคัญที่ทางอย.เนี่ยนะฮะก็คือไปจัดอยู่ที่ไอคอนสยามก็คือในงานจากต้นสู่โต๊ะเนี่ยนะครับผลปรากฏก็คือว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็ต้องยอมรับว่าเป็นความสำเร็จที่เป็นความสำเร็จที่หลายคนคาดหวังแล้วก็อย.ก็บอกว่ามีกระแสตอบรับที่ดีนะครับเพราะว่าอย.เนี่ยก็ถือว่ามีความสำเร็จนะฮะเพราะว่าประสบความสำเร็จในการจัดงานจากต้นสู่โต๊ะยกระดับความปลอดภัยผักและผลไม้ส่งตรงจากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคนะครับและเปิดพื้นที่เชื่อมโยงแหล่งผลิตสู่ผู้บริโภคให้ได้รับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมาตรฐานปลอดภัยสดใหม่จากแหล่งผลิตโดยตรงนั่นเองครับก็จากที่หลายๆคนน่าจะได้มีโอกาสไปเดินงานมานะฮะที่ไอคอนสยามวันที่ สามสิบ มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์คือเมื่อวานที่ผ่านมาคุณพัฒนาพร้อมพัฒน์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดงานจากต้นสู่โต๊ะครับที่ห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามโดยงานนี้ครับกระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญกับการดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนผ่านการส่งเสริมการบริโภคผักและผลไม้ยกระดับความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ตั้งแต่แหล่งผลิตการนำเข้าการกระจายสินค้าไปจนถึงผู้บริโภคเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนพร้อมกันนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ชื่นชมสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.นะครับรวมถึงเครือข่ายทุกภาคส่วนที่ร่วมกันผลักดันมาตรการและกระบวนการเฝ้าระวังตรวจสอบผักและผลไม้อย่างต่อเนื่องและร่วมกันจัดงานดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภค ทางเภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมครับเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยานะครับกล่าวว่างานจากต้นสู่โต๊ะเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจความเชื่อมั่นให้ประชาชนเลือกซื้อและบริโภคผักและผลไม้ให้เกิดขึ้นอย่างปลอดภัยด้วยกิจกรรมวิชาการการเสวนาจากผู้เชี่ยวชาญการแสดงกิจกรรมพิเศษที่ถ่ายทอดแนวคิดจากต้นสู่โต๊ะอย่างครบวงจรนั่นเองครับ